จะให้เพื่อนๆดูสายเบลท์ ลาก โอ้น่าจะกว้างประมาณเท่าไหร่เนี่ยห้าหรือสี่เนี่ย สายเบลท์ เอาไว้สำหรับลากรถดำ
แกเชือกขาดก็ไม่ไปไหนแล้ว
สายเบลท์ใหญ่มากเลย ลากกระตุกกันนิดนึง สายเบลท์แบบนี้หนาดีครับนี่ฮะดูความกว้าง
ใช่นะพี่ แต่ขั้นแรกเลยเนี่ย
โอ้โห
กล่องห้าตันมันถูกดีแปดร้อยบาท
เหรอห้าตันแปดร้อยกว่าบาท หนามากนะฮะเหนียวด้วยนะครับ ทั้งหนาทั้งเหนียว สายเบลท์ลากรถดำ คือคันนี้ไม่ติดครับก็ลากกันนิดนึง ลากเพื่อให้ติด ยาวเลยยาวเลย อ้าวกระตุกนิดนึง เอาเข้าเกียร์ผิด อ๋อนึกว่าเข้าเกียร์ผิด เดินหน้าไปเดินหน้าสายตึงเดินหน้าสายตึง เดินหน้าไปเดินหน้าไปให้สายตึงสายมันหย่อน เดินอีกเดินอีกเดินอีก เออ โอ้สายเบลใหญ่มากครับเห็นไหมฮะ นี่แหละครับ ก็ซื้อเอาไว้สำหรับลากรถนะ รถดำเขาก็จะต้องมีกันนะครับ สายใหญ่ น้องเป้ยบอกว่าแปดร้อย
เรามันมาให้
แปดร้อยบาท
รถติดฝนตกเลยเนาะ
แปดร้อยบาทเส้นใหญ่ น่าจะยาวอยู่ประมาณสี่เมตรหรือเปล่าน่าจะประมาณสี่เมตรนะฮะ สำหรับรถดำเนี่ยก็จะต้องมีสายเบลต์นะฮะเอาพกไว้ด้วย ไว้สำหรับเวลารถติดเนี่ยจะได้ลากรถ แน่ล้อสวยครับล้อสวย ล้อหน้าไมตี้ เดี๋ยวจะไปใส่ไมตี้ สายเบลต์ก็มีหลากหลายขนาดนะครับนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะซื้อขนาดไหน ใช้ขนาดใหญ่ๆหน่อยก็ดีนะครับมั่นใจเวลาที่เราลากรถเนี่ยจะได้มั่นใจว่าไม่ขาด ฝนก็ตกอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย คันนี้อัปเกรดมาเยอะครับ อัพล้อหลังอัพล้อหน้า วางเครื่อง คิว ดี สามสอง อันนี้รถน้องเป้ยครับ ล้อหลังสิบหก โอ้โห ใช้ยางลิ้นหลงทั้งนั้นเลย เอาเดี๋ยวอันนี้หล่นเบ้าเบ้าเบ้า เดี๋ยวของหล่นเดี๋ยวของหล่น ยางหลิงหลงครับยางหลิงหลง จะให้ดูสายเบล
เนี่ยมันมันมันไม่ปุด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 เลยอ่ะ
น้องเป้ยบอกแปดร้อยบาทนะฮะนี่แหละครับหาซื้อติดรถไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก เป็นรถกระบะรถ
เลยอ่ะ
รถที่เป็นรถคอกรถอะไรก็ได้นะครับเส้นละแปดร้อยไม่ไม่แพงความกว้างประมาณห้านิ้ว ยาวน่าจะประมาณสี่นะครับสี่นิ้วไอ้สี่สี่เมตร ก็แข็งแรงดีเอาไว้สำหรับลากรถ มีสายเบลไว้ก็อุ่นใจ เวลารถติดลมยังไงก็ลากกันได้สบายเลยเอาละครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเนาะ
อันนี้มันเป็นสิ่งมันมันพูดไม่ได้
สายเบล นะครับแนะนำเลยหาซื้อไว้นะครับมีประโยชน์นะฮะ
นิดนึง พูดเราตีหลบล้อมา
คันนี้สตาร์ทไม่ติดตอนเช้าไดไม่ดีครับ น้องเป้ยก็ลากเลย
ล้อหนอกหัวล้ออยู่เลย
โอเค
เรียนก็
อย่าลืมหาซื้อสายเบลกันไว้นะครับ หาซื้อติดรถไว้บ้างก็ดี
มาเรื่องเข้ามาผมดูก่อนไม่ได้แล้ว